สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่องหมอเทวดาตาบอดนะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นวันที่สามนะครับผมที่หมอบิ๊กบอสได้นวดรักษาคุณแม่ทองมานะครับผมคนป่วยจากทางอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีที่มีปัญหาสุขภาพคือเกี่ยวกับระบบเส้นเลือดตีบนะครับผมที่เลือดไปหล่อเลี้ยงตามร่างกายนะครับไม่ไม่ค่อยสะดวกเนาะและเกิดอาการเกร็งชานะครับผมก็เดินเป็นปกติยังไม่ได้นะครับผมแต่ครั้งที่แล้วนะครับผมที่ได้นวดไปในครั้งที่สองก็สามารถเดินเดินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ อุปกรณ์นะครับแต่วันนี้นะครับผม เป็นการนวดนะครับผมปรับความสมดุลในร่างกายครั้งที่สามนะครับผม เป็นยังไงแม่ หลังจากที่นวดไปครั้งที่แล้วผมซื้อว่าการเดินเหินดีขึ้นมั้ง
ก็ดีขึ้นอยู่
เออเอ่อเริ่มหัดยางจับเล่าแล้วแม่นบ่
จ้า
อ่าบ่บ่ต้องใส่ walker แล้วแม่นบ่ตอนไหน
อันเอาย่าง walker ไปเอาไปว่าก็เอาไปไว้ก็ก็ไปย่างลาวใหม่
เออไปจับเล่าใหม่คือจับยาง เริ่มยางได้แล้วเนาะ
จ้า
เออนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนะครับผมจะไป นะครับผมดูว่าครั้งที่สามนี้หลังจากที่หมอบิ๊กบอสได้นวดแก้อาการให้กับคุณแม่ทองมาสายจำรูนเสร็จแล้วนะครับผมว่าอาการจะดีขึ้น นะครับผมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปชมกับ ตอนช่วงคุณแม่ไปเดินเลยครับมาแล้วบอ
อืม
อ่า อ่าสวัสดีครับผม นี่ครับหลังจากที่คุณแม่ทองมานะครับผมสายจำรูนนะครับผมหมอบิ๊กบอสได้นวดในครั้งที่สาม นะครับผม วันนี้จะพายางนะครับผมออกจากของนวดบ่ต้องใส่ walker นะ ยางอยู่นี่แหละมันแดดข้างล่าง เอา walker ออก ขุดเอาไปข้างล่างก็งัด walker ออกนะครับ บ่ต้องโอ้ย ยืนนิ่งๆก่อน เอาขาให้มันเจ็บขึ้น ใช้ขายืนนิ่งๆอย่ายิง อย่ายิงอย่าเกร็งแขนเอาทิ้งน้ำหนักลงไปตีน ทิ้งน้ำหนักลงฝ่าเท้าทั้งสอง ทิ้งน้ำหนักลงฝ่าเท้า อย่าจับโต๊ะ ไป ทิ้งน้ำหนักลงฝ่าเท้า ทั้งสองยืนนิ่งก่อน ทิ้งน้ำหนัก ยืนนิ่งๆ ก็ต้องจับมือเช็ดมือปกติทิ้งน้ำหนักลงฝ่าตีน ให้มันแจบตีน ทั้งสอง อืม จ้างให้เจ้าของให้อยู่ เดินตรงๆยืนตรงๆ จ้างให้อยู่ ยืนนิ่งๆก่อน เป็นยังไง
มันเอว หวาน
เอาเครื่องแอลกอฮอล์ใส่ให้มันขม <laughs> บ่หวานดอกแอวนั่น
ขาคือบ่กลับมาล่ะบัด อืม
สร้างมันยืนนิ่งก่อน ยืนนิ่งๆ เดิน ขาข้างไหนที่ไม่เป็นขาขวาก้าวก่อน เหยียบตีนหมอไอ เออ เดิน
มันจะบ่ย่าง
สร้างมัน
นั่งซั่น
อย่าทิ้งน้ำหนักให้หมอที่ล่ะ ทิ้งน้ำหนักลงฝ่าตีนเจ้าของ ทิ้งน้ำหนักลงฝ่าเท้าตัวเอง ทิ้งน้ำหนักลงฝ่าตีนเจ้าของ ก็ต้องจับทิ้งน้ำหนักลงฝ่าตีนเจ้าของ อ่างานเก้า ตั้งมั่น ตั้งมันเก้า เออค่อยๆ ค่อยๆตอดไป อย่าอย่าหาตัวซอย ค่อยๆตอดไป ตั้งมั่น
อิหยังก็จั่งบ่ไป
นี่เป็นการ อันนี้ จะคล้องไปโดน เพราะตอนนี้เส้นอะไรตัวเองปกติแล้วเหลือแค่กายภาพ
หมอเดี๋ยวจับกลางขากัน มันจะยืนบ่กลางขา
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง ไป เดิน อย่าไปเศร้าผู้อื่นสิล่ะ อืมเริ่มย่างนะ อ่าวนกลับ อืม อย่าทิ้งน้ำหนักลงที่มือทิ้งน้ำหนักลงที่เท้า